ก้อนในปอดเนี่ยค่ะก็เลยอยากทราบจากคุณริชี่ว่าที่เราทำไปเนี่ยมันได้ผล หมายถึงว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาได้รับการขออโหสิกรรมจากเราบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แม่เนี่ยทำแทนลูกเนี่ยได้ เขาจะหาย 100% ได้หรือเปล่าเนี่ยค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ทำให้คนเดียวหรอวะคุณพ่อช่วยด้วย
คุณพ่อนี่จะเป็นประมาณว่าใส่บาตรแล้วก็อธิษฐานแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรของลูกเนี่ยค่ะ
อ๋อ อืม ครับผม
เอามาด้วยหรือเปล่าครับ
ที่ว่าไป
ที่วัดหมื่นสารใช่จำได้ฮะ
มาจากพิจิตรอะค่ะ
ก็ตรงนี้คิดว่าให้ทำต่อไปเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราติดหนี้เขาเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ ตรงนี้คือเหมือนกับสมมติว่าเราใช้ไปละที่เราทำไปเนี่ยมันอาจจะถึงสมมุติว่าเจ้ากรรมนายเวรของน้องเขาเนี่ยตั้งระดับไปว่า คุณน้ากับคุณพ่อน้องเขาเนี่ยควรจะทำให้จนถึงระดับที่ สเกลมันอยู่ที่สักประมาณ700 700ถึงจะพอใจใช่ไหมฮะ ตอนนี้คุณน้าอาจจะเดินทางมาได้สักประมาณ 400 500ละคือเหลืออีกหน่อยให้ทำต่อไป ครับผมเพราะว่าบางกรรมถ้าเป็นกรรมหนักมากๆที่เล่นงานตั้งแต่เกิดหรือเป็นเด็กนี้แสดงว่าหนักมากๆนะฮะเขาไม่ปล่อยให้ใช้ชีวิตปกติ เลือกเล่นตั้งแต่เกิดให้หรือว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยอันนี้คือกรรมที่ค่อนข้างหนักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือ ถึงแม้ว่าเราทำไปเราจะดูว่ามันเหมือนอาจจะยังไม่ส่งผล แต่มันอาจจะเดินเดินไปละ อย่าเพิ่งหยุดนะฮะทำไปเพราะยังไงมันคือมันเป็นผลดีต่อตัวน้องเขาแน่นอน
แล้วคือแม่ทำให้ลูกได้ตลอดคือเขาได้หาย
แล้วก็ ได้
100% ใช่ไหมคะ
คือจะหาย 100% หรือเปล่ามันอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะฮะอย่างกรรมบางกรรมที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรเล่นงานหนักมากๆเขาเล่นงานไปแล้วมันเหมือนกับเป็นการทุบแก้วที่แตกไปแล้ว สมมุติว่าแก้วเนี่ยแตกไปแล้วสักเป็นชิ้นใหญ่หน่อย การนั่งสมาธิแก้กรรมเหมือนเป็นการให้เจ้ากรรมนายเวรที่ว่าทำให้แก้วแตกคนที่ทุบแก้วเนี่ยมาต่อแก้วคืน เขาจะต่อแก้วคืนเป็นทรงเดิม ใส่น้ำได้หรือเปล่า มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ใช่ไหมฮะอันนี้คือการแก้กรรมคือการเรียกเขามาต่อแก้วแต่ไอ้ส่วนที่จะทำให้แก้วมันใส่ของได้ดีเหมือนเดิมใส่น้ำได้ดีเหมือนเดิมใช้งานดีเหมือนเดิมคือบุญ บุญคือเหมือนเป็นกาวที่มันมาแปะแก้วมาประสานแก้วเพราะฉะนั้นบุญกับกรรมมันจะควบคู่กันเสมอ แต่คุณแม่ก็ทำให้น้องได้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ ครับถ้าใคร มีความทุกข์หรืออะไรจะคุยเดี๋ยวคงจะเป็นอีกสักช่วงหนึ่งนะครับเพราะว่ายังมีอีกคำถามที่ต้องการให้คุณริชชี่ช่วยตอบให้นะครับบอกว่าการที่เราตั้งชื่อใหม่ให้คนอื่นเนี่ยคือเขาต้องการจะเปลี่ยนชื่อ แล้วเจ้ากรรมนายเวรทำร้ายเขา ไม่ได้คือเขาต้องการเปลี่ยนชื่อ นะครับเจ้ากรรมนายเวรจะได้ทำร้ายเขาไม่ได้เมื่อรู้ว่าเราเป็นคนเปลี่ยนชื่อให้ ก็เลยหันมาทำร้ายเราแทนเป็นไปได้ไหม ครับ
คือผมคิดว่า <coughs> ที่ว่าเปลี่ยนชื่อ สมมุติเราเป็นคนเปลี่ยนชื่อให้แล้วเจ้ากรรมนายเวรจะตามหาคนนั้นไม่เจอนี้มันไม่น่าใช่ มันคล้ายๆกับคนที่ขับรถแล้ว รถสีเหลืองแต่ไปติดว่ารถนี้สีเขียว
อืม
เจ้ากรรมนายเวรตาไม่ได้บอดสีใช่ไหมฮะเขาก็รู้อยู่แล้วมันเป็นรถคันนี้คือมันไม่เกี่ยวอันนี้มันเหมือนเป็นเรื่องความเชื่อที่แบบเขาอาจจะคิดว่าหลอกเจ้ากรรมนายเวรแต่จริงๆแล้วถ้าเปลี่ยนชื่อในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าการเปลี่ยนชื่อมันไม่อาจจะมีผลให้ชีวิตบางส่วนดีขึ้นแต่กรรมยังค้างอยู่ที่เดิม
อืม
นะฮะดังนั้น คิดว่า ไม่น่าจะส่งผลให้เจ้ากรรมนายเวรมาเล่นงานเรา
ครับ ครับคงชัดเจนนะครับมีคำถามนะครับเชิญครับเชิญครับ
พี่ริชชี่ครับ ก็ มันมีช่วงหนึ่งที่เรา ได้ทำบุญทำกุศล บ่อย แล้วแบบ มันเหมือนเรา เห็น วิญญาณหรืออะไรเงี้ยบ่อยครั้งมาก เขาต้องการมาสื่ออะไรให้เราอะครับ
บางทีนะฮะเราทำให้เราเจาะจงไหมฮะ
ก็ ทำแล้วบางทีเราก็อุทิศให้เขาบ้างอะไรบ้างเงี้ย
อุทิศให้ใครก็ได้ใช่ไหมฮะ
ให้เจ้ากรรมนายเวรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออะไรเงี้ย
เจ้ากรรมนายเวร โอเค มันจะมีอย่างนี้นะฮะมันจะ <coughs> บางทีถ้าเราเห็นอาจจะเป็นชุดของเราเองนั่นแหละเขามาแสดงให้เราเห็น ชุดของเราเองที่ว่าเราทำแล้วถึงเขามาปรากฏให้เราเห็นหรือบางทีอาจจะมีชุดอื่นที่เห็นแล้วอยากจะมาร่วมแจม
แบบบางทีเขามาตัดหน้ารถอย่างเงี้ย
คือเหมือนลองนึกภาพนะฮะว่าสมมติ เราเชิญคนมาร่วมปาร์ตี้ที่บ้านเรา แล้วคนอื่นเห็นว่าคนที่มาร่วมปาร์ตี้ที่บ้านเราเนี่ยมีความสุขกลับไปก็เหมือนกับเชิญเขาไปทำบุญแล้วเขามีความสุขอย่างอื่นที่อยากจะเข้ามาร่วมด้วยบางทีก็มาด้วยเหมือนกัน มาได้เหมือนกันคือเหมือนกับอยากที่จะเหมือนกับเขารู้ว่าเราสามารถทำให้ได้ใช่ไหมฮะเขาก็จะมาปรากฏหรือว่ามาทำอะไรให้เรารู้ว่าเราอ่ะควรจะไปทำให้เขาอีก
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาคือใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตรงนี้มันก็
เราต้องกล่าวว่ายังไงถึงจะให้เขาไปได้
เราเวลาทำบุญใช่ไหมฮะเอาอาจจะกล่าวเพิ่มสมมุติว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวร บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วแล้วอาจจะถ้าเราใจดีเพิ่มนะฮะ ใจดีเพิ่มนอกเหนือจากตัวเราแล้วถึง จิตวิญญาณอื่นๆที่อยากจะมาร่วมทำกุศลในครั้งนี้ด้วยก็ได้คือเหมือนเป็นถ้าเราจะแบบเผื่อแผ่ให้สิ่งเหล่านั้นนะฮะคือเพิ่มเข้าไปได้ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับต้องเรียกว่านับว่าเป็นโชคดีนะครับที่คุณริชชี่นี่ตอบพยายามตอบละเอียดละออมากเลยให้เข้าใจจริงๆนะครับถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัยเนี่ยผมคิดว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดเพราะว่าหลังจากที่เราจบรายการไปแล้วเนี่ยน่าจะเข้าคิวกันยาวมากเลยเพราะหลายท่านก็อาจจะมีการสอบถามมีการส่วนตัวถ้าอยากจะได้คำตอบก่อนก็ถามตอนนี้ก่อนเลยนะครับมีคำถามอีกเชิญเลยครับลูกเชิญเลยครับ <laughs> น้องๆจากศูนย์จุฬาทำงานหนักหน่อยนะครับช่วงนี้ โอ้ <laughs> โหผอมไปหรืออะไรอีกคราวนี้
อยากรู้เรื่องการแทรกกรรมอะค่ะอย่างเช่นสมมติว่าคนคนหนึงมีกรรมอยู่เงี้ยแล้วเราไปช่วยเขาเหมือนเราไปแทรกแซงกรรมไปรับกรรมเขามาหรือเปล่าอย่างกับสมมติว่าอาชีพหมอเงี้ยค่ะคนไข้ก็มีกรรมของเขามาแล้วเราไปช่วยเหลือเขาคือจิตเราเป็นกุศลเราไม่ได้คิดอะไรแต่คือเขามีกรรมเหมือนเราไปรับกรรมเขาไหมแล้วก็พี่ยังไม่ได้ตอบคำถามหนูเรื่องการสาปแช่งเลยค่ะ
อ่า การอะไรนะฮะ
การสาปแช่งครับ
อ๋อสาปแช่ง
ครับ
โอเค อาชีพบางอาชีพเป็นการที่เราทำแล้วอาชีพที่ได้บุญ แต่ คือเหมือน พี่เคยไปบรรยายให้คณะแพทย์ฟังหลายที่เหมือนกัน ถ้าให้มองนะฮะเรามองได้เป็นบุญตรงนั้นเป็นบุญแน่นอนเห็นเป็น รูปธรรมใช่ไหมที่จับต้องได้เลยคือเห็นว่าเราช่วยคนหายเจ็บป่วยเนี่ย คือเรามีความสุขแล้วคนป่วยหายเขาก็มีความสุขได้บุญแน่นอนแต่ บางกรณี เคยเห็นข่าวที่ว่า หมอผ่าตัดแล้วญาติคนไข้มาฟ้องหมอมีไหมฮะ บางทีญาติคนไข้เป็นเจ้ากรรมนายเวรเราคนไข้ตายไปแล้วไม่รู้อะไรละ แต่คนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรคือญาติของคนไข้ฟ้องร้องเป็นคดีความดังนั้นถ้าให้แนะนำแต่ไม่รู้มันจะเป็นขัดกับการรักษาทางการแพทย์หรือเปล่าเช่นสมมุติเราจะทำรักษาคนไข้เนี่ยเราอาจจะขอโทษเขาก่อนว่าบางที อาจจะมีทำให้เขาเจ็บ อันนี้คือเหมือนเป็นการเคลียร์ตัวเองละเหมือนอโหสิแต่ใช้คำพูดว่าขอโทษเพราะบางทีขออโหสิ ญาติคนป่วยหรือคนป่วยไม่รู้หาว่าหมองมงายอีกใช่ไหมฮะ เพราะอาชีพหมอมันจะอยู่ทาง ฝั่งวิทยาศาสตร์ส่วนทางนี้คืออาจจะมองเป็นในเรื่องของสิ่งลี้ลับอะไรเพราะเคยมีคุณหมอคนหนึ่ง ใช้วิธีแก้กรรมไปพูดให้เด็กคนหนึ่งที่เป็นโรคไข้เลือดออกแล้วเหมือนไปแนะนำแล้วญาติเขาปฏิบัติแล้วเรื่องไปรู้ถึงผอ.โรงพยาบาลที่เชียงใหม่นะฮะผอ.โรงพยาบาลนั้นเขาต้องการให้โรงพยาบาลนี้เป็นเหมือนกับ วิทยาศาสตร์หรือว่าอะไรห้ามพูดเรื่องนี้คุณหมอคนนั้นโดนไล่ออก นะฮะแต่บางโรงพยาบาลเขาเปิดรับทั้งสองศาสตร์อย่างที่ เท่าที่รู้มามีที่มอ.สงขลานครินทร์ สมมุติว่าญาติคนป่วยมีวิธีการรักษาอะไรมาก็ตามเขาเปิดรับด้วยแล้วก็ทางการแพทย์ควบคู่กันไปด้วยศึกษาทั้งสองศาสตร์ดังนั้น ตอนที่ได้ไปคุยกับพวกพยาบาลพวก แพทย์ที่โรงพยาบาลก็ได้บอกพยาบาลอย่างบางทีที่พยาบาลเขาอาจจะมีการทำให้คนไข้เจ็บโดยที่เขาไม่ได้เจตนาให้เจ็บแต่เนื่องด้วยภาวะอย่างนั้นก็ให้พูดขอโทษขออโหสิกรรมก่อนให้เจ้าตัวที่จะโดนการรักษานั้นรับรู้ ตรงนี้คือเป็นการเคลียร์นะฮะหรือไม่ก็พูดกับอย่างบางทีถ้าเรากลัวว่ามันจะมีกรณีร้ายแรงตามมาตอนหลังพูดกับญาติผู้ป่วยหรือว่าอะไรให้เคลียร์ไปเลยเหมือนกับบางทีที่ทางการแพทย์ผ่าตัดอาจจะบอกว่าเราก็ไม่รู้ว่า ผ่าแล้วจะดีขึ้น หรือว่าไม่ดีใช่ไหมฮะอันนี้มันเป็นสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้เราก็ต้องบอกว่าเราให้เขารู้ว่าเราเนี่ยทำสุดความสามารถทำตามหน้าที่ของเราแล้ว ใช่ไหมฮะทุกอย่างมันบางทีมันฝืนไม่ได้มันเป็นเรื่องของบุญและกรรมแต่การที่เราช่วยเราได้บุญแน่นอนแต่บางรายเราช่วยแล้วเจ้ากรรมนายเวรจะมาเล่นงานเราหรือเปล่า อันนั้นคิดในทางที่ดีไปก่อน นะฮะเพราะพี่เคยช่วยแล้วพี่ก็โดนเล่นงานเหมือนกันก็มี คือบางเรื่องเราไปช่วยโดยที่แบบเอาตัวเราเข้าไปเต็มๆมันเหมือนกับคนต่อยมวยกันเขามีเรื่องทะเลาะกันมาตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้แล้วแล้วกรรมการเข้าไปห้ามกรรมการน็อกเองก็มี ใช่ไหมฮะทั้งที่ความหวังดีอยากจะให้เขายุติดังนั้นเลือกช่วยมันจะมีวิธีการช่วยหลายแบบต้อง เหมือนเป็นเทคนิคของแต่ละคนนะฮะ